ต่อไปก็เคลือบแลกเกอร์ครับ โอ้โห มอมแมมเลยครับ ช่างแบงค์ สี่ต่อหนึ่งเฮ้ย ใช่ไหมสองต่อหนึ่ง ใช่ไหม สี่ป่ะ สี่หรือสอง
สี่หนึ่ง
สี่หนึ่งก่อน มีสองหนึ่งไหม
ไม่มีครับ สองหนึ่งมัน แล้วแต่คนชอบใช้
ไม่ต้องไม่ต้องสองหนึ่งป่ะ
สองสี่หนึ่งก็ทำแล้ว
อืมสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วน เจ้านมเย็น เอาได้เวลาเคลือบแล็กแล้วครับ กี่รอบช่าง สาม เอาด้านในก่อนนะครับ พวกนี้จะแปะเลสหมดนะครับ ไม่ต้องเน้นเท่าไหร่ก็ได้ แปะเลส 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 นี่ก็แปะ เอ๊ะ ตรงนี้นี่ ตรงนี้แปะ แสบตา รอดูความฉ่ำครับ ช่างแบ็คช่างแบงค์บอก สองหนึ่งไม่ต้องก็ได้ครับ เอาสี่หนึ่งไปเลยอู้ หนีก่อนนะพี่น้อง เอาระหว่างรอครับมาดู เทเลอร์เสียปีชาครับ นี่ครับ เอฟ เอ็ม หนึ่ง เอ นะครับ ใกล้เสร็จแล้ว เอฟ เอ็ม คือสองเพลา หนึ่ง เอ คือ เครื่อง เอ โอ เก้า ครับ สามสี่สี่ ใกล้จะเสร็จแล้วครับ ตรงนี้จะวางเครน นี่ตัวยกหัว คันนี้แปะเลสทั้งคันนะครับ สวัสดีช่าง
บาท
เธอเว้ย
นี่ ใส่เพลิง
ฮะ
ใส่เพลิง
เดินนะกุยโนบอลเดลู
จะมา
เย้ บอกเดินสายไฟเดินไรนั่งอยู่ที่เดียว
เออ
ยับมันเต้นให้
น้องตะมือไมโครเสียอด
ฮะ นะ
ที่มันเกสเรงไง
แกเสรง
เออ
เนี่ยรถเตรนะ ฮะ
น้องเป๊ะ แบงค์จอบดาน
ตรา
เก็ดจอบดานนะเจ้า
บ่หมูเตะปลึกนี่เตา
ยี่ร้อยยี่
รุ่นไหน
ร้อยยี่
ร้อยยี่รุ่นไหน
โกเบ
โกบี รถใหม่รถเก่า
รถเก่า
อืม
รถเก่าแต่สีใหม่
รถเก่าสีใหม่ ถ้าช่วงล้อมันได้ยาวกว่านี้โอเคเลยนะแต่ว่ามันก็ต้องยื่นช่วงใช่ไหม นี่ผมว่าจะทำหักแค่นี้แหละ หักลงแค่นี้แหละ แล้วก็ใส่บันไดแบบนี้ โอ้ ใส่ลูกยางกันกระแทกด้วยนี่ อืม โอ้บางฝุ่นก็ใส่แบบนี้เลยเหรอ หน้าเต็มข้างหลังนี้เลย สวยไหม เฉพาะตัวหางนี้ก็หนักอยู่เอาเรื่องอยู่นะครับนี่ เท้าช้าง ไฮเหล็กคู่ใช่ไหม โอ้ตัวนี้ไฮเหล็กคู่ เออดีดิไฮเหล็กคู่ครับแจ๋วเลย อืม เออรถผมต้องไฮเหล็กคู่แบบนี้แหละ ดูแบบก่อน แปะเลดหมดเลยอะ พื้นยังเลดอะ กาเจริญเนาะ
เฮ้ย
กาเจริญเนาะ
ยี่เจริญ
เฮ้ย
มันเป็นการที่
โอ้ข้างหน้าเขาโล่งดีเด้ นี่ โล่งมากเลยครับดู สูงมากเลยอะดูอะ เสร็จยัง เสียขุดอยู่ไหนครับเสีย
อยู่บ้านเขียวครับ
มันขยองอีกแล้ว
อ่าย้ายมาเขียวใหม่
รุ่นไหน อยู่นี่
อยู่นี่รุ่นสิบเอ็ด
สิบเอ็ด
ครับ
มันขยองไง
ไอ้รุ่นเก่าอยู่นู่นไกลเมือง แถวคอโคแถวคอโค
บ่อเดิมบ่ ฮะ บ่อเดิมบ่
ครับ อยู่แถวคอโค
แถวคอโคทีมงานไหนขุดอยู่เลี่ยงเมืองคอโค
แต่ วันวันก่อนผม
นี่วันนี้แหละผมผ่านมาก็เห็นอยู่
ไม่รู้ของใครตรงไหนนะ
ขุดอยู่ข้างทางเลย
ครับ วันก่อนผมก็คุยอยู่ตรงนั้นแหละตรงสะพานอ่ะ
นี่
ตรงสะพาน
เบรกแตกครับวันนี้ มันดู มันยังขาด อะไรขาดติ๊กเกอร์ มันยังโล่งๆอยู่นะถ้าใส่ติ๊กเกอร์ตรงนี้ไปสวยเลย ก็ออกสไตล์ปุ้มเคไล่เลยครับเนี่ย เหมือนกันแหละ โอ้โหฝุ่นดู แลกเกอร์ตลบอบอวนเลยครับ เสียมันก็คล้ายๆปุ้มเคไล่ไม่ใช่เหรอ ทรงเดียวกันไหม
ใช่ใช่ตรงเดียวกันครับตรงเดียวกัน
อืม
คล้ายๆกัน
คล้ายกันเลย อู้
ตรงเดียวกัน
ผมเห็นในรถพวก เขาติดเฮียบขนต้นไม้อ่ะอู้ รายได้ดีเด็
ใช่ใช่โอ้มันไม่ใช่ธรรมดาครับ
อืม
แพง
ไอรถช่วงยาวอ่ะหกล้ออ่ะ
ใช่
ติดเฮียบ
สิบล้อส่วนมากที่ติดเฮฟส่วนมากที่เข้าขึ้นไปกรุงเทพอ่ะมีแต่พวกสิบล้อต้นใหญ่ๆอ่ะ
อืม เออ
ครับ
มันวิ่งตลอดเลยอ่ะ
เขามาซื้อต้นนี้ไม่เท่าไหร่ไปถึงกรุงเทพต้นเป็นแสนหนุน
ใช่ เออ เสียไม่ทำสักคัน
<laughs> นี่อะไรคันนี้เลยไหม
คันนี้นะขนต้นไม้นะ เว้ยมันติดบันได
เออเดี๋ยว
วิ่งกันแบบอู้
ต้องเอาบันไดออกไหม
งานเยอะนะไอ้ติดเฮียบ ขนต้นไม้นะ น่าทำน่าทำ แอบเข้าไปดูหน่อยอุ้ยคลุ้งเลยครับ อุ้ยยังเข้าไปไม่ได้ โอเคครับอันนี้ ช่างแบงค์เคลือบไปแล้วน่าจะ หนึ่งรอบกี่รอบช่างแบงค์
รอบเดียวแล้วครับสองรอบแล้วเหลืออีกรอบนึง
เหลืออีกรอบเดียวป่ะ
ครับ
อู้ เงาแล้วครับ อืม เดี๋ยวรอดูดูอีกรอบหนึ่งครับ ตรงนี้เก็บพื้นสีขาวไว้เพ้นท์นะครับ ก็ใกล้เคียงนะครับสีใกล้เคียงกัน เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ ทำคัสซีนะครับ สีดำ กระบอกเราจะเอาสีเหลืองครับ สีเหลืองเลยเด่นดี ตอนนี้เสร็จแล้วครับโอ้โหมอมแมมเลยครับช่าง
มอมเลย
หัวใจเป็นสีชมพูเลย <laughs> ไปดูกันหน่อยครับ
เปิดไฟหัวเข้าพี่
ไหน
หัวหน้าตรงเก้าหน้าเปิดไฟอ่ะ
ไหน นี่เหรอ อืม อืม ช้ำเลยครับ สามรอบ ดูในกล้องดิสีโคตรเด่นอ่ะ
บ้านเหรอ บ้าน ผมโทรหาลูกน้องผมก่อน มาถุงกลับไปลูก
เป็นไงพี่น้อง โอเคไหมครับ เงาตาแตกครับ มันเหมือนสีแดงนะในกล้อง แต่จริงๆมันไม่ใช่นะครับ ชมพูครับ เอ๊ะมันในกล้องมันเป็นสีนี้อะ ไม่เข้าใจครับ จะไปเทียบสีหัวดู ก็โอเคนะครับ สีใกล้เคียง เดี๋ยวจะขัดยานะครับ โอ้ เดี๋ยวไปนอนคิดก่อนนะครับว่า เราจะเพ้นอะไรดี จริงๆตรงนี้ผมอยากได้เลสนะครับ
เอาสองตัวพอแล้ว
ฮะ
ข้างหลังเอาจระเข้ ครับ ครับผม ข้างหลังเอาจระเข้ข้างหน้านกขุนทองสองตัวหันมาให้จับ
เนาะ คลิปนี้ครับก็ บ๊ายบายนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม พลกสี บ๊ายบายครับ